สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง ยุคกลางนะครับ ยุคกลาง เนื้อนี่แตกลายสังคโลกนะครับ โบราณท่านก็บอกว่าองค์นี้เป็นองค์หลวงศิษย์นะครับ องค์แตกลายสังคโลกเราจะไม่ค่อยเห็นในองค์หลวงศิษย์นะเราจะเจอมากในองค์หลวงวิจารณ์ ก็แปลกดีนะองค์นี้ ดูซุ้มระฆังได้สมมาตรกับองค์พระนะครับ ซุ้มระฆังทางด้านขวามือเราสร้างพระในชิดขอบเลยนะ เราก็จะเห็นรอยปิรอยแตกรอยแยกของท่านนี่งดงามเลยทีเดียว เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เราก็จะเห็น ฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์เนี่ยเป็นโคมขวางเลยนะครับเนี่ย ลักษณะมีฐานหมอนรองสิงห์เล็กน้อยนะครับ เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นร่องตรงกลางเล็กน้อย พระพักเนี่ยเป็นผลมะตูม ปลายเนี่ย ปลายเกศเรียกว่าเกศจิ๋วนะ งดงามเล็กจิ๋วสะบัดพริ้วจดที่ซุ้มระฆังนะครับ เราดูด้านข้างเห็นไหมครับ ดูด้านหลัง ที่โบราณท่านว่านะครับ แตกลายงาแตกลายสังโรคเนี่ยท่านแตกเฉพาะด้านหน้าดูด้านหลังเลยครับ ด้านหลังก็ปกตินะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ด้านหลังท่านปกติ นี่ด้านข้าง ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนี่นะครับ ก็จะเห็นรอยโย้รอยยุ รอยหดรอยเหี่ยวไปด้านหลังหมด เนี่ยแตกด้านหน้า เดี๋ยวเราลองดูกล้องขยาย ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งเราจะเห็นนะ เพราะว่า พ่อมาให้ดูเป็นภาพรวมเต็มองค์ก่อน นะครับองค์นี้มีคนขอเปิดราคาพ่อใหญ่มหาแล้วนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อน FC ทุกท่านนะครับพ่อใหญ่มหาไม่ได้ ด้วยความเคารพไม่ใช่เล่นตัวนะครับถ้าที่ท่านขอเบอร์โทรมาขอที่อยู่ขอการติดต่อโซเชียล ของพ่อใหญ่มหานี้ number ID เป็นยังไงก็ยังไม่ได้บอกนะครับเพื่อนๆไม่ได้เล่นตัว <laughs> อะไรหรอกครับเพราะว่าตั้งใจไว้ว่า ถ้าคนติดตามถึงหมื่นเมื่อไหร่ก็จะเปิดสาธารณะในการ รับดู พระ ของเพื่อนๆ FC ให้นะครับเพื่อนที่ส่งรูปมาทาง IG ทาง ID Line ทาง โลกโซเชียลก็จะนำมาเปิดแล้วก็ ให้เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกดูพูดคุยชอบองค์ไหนพูดคุยกันเป็นตัวเชื่อมตัวกลาง เรียกว่าเป็นโบรกเกอร์ให้นะครับ แต่พระของพระยมหาเนี่ย ไม่ได้ปล่อยเช่านะครับหลายท่านขอเปิดราคามาก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีความเห็นตรงกันมีความชอบลักษณะแบบเดียวกันนะ ย้ำอยู่เสมอนะครับพระแท้แท้ที่องค์พระนะครับ พระที่เขาขายได้เป็นองค์ล้านๆเนี่ยก็ พระแท้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนๆพระที่ขายได้ก็ ไม่จำเป็นว่าต้องแท้เสมอไปนะครับเพื่อนๆอยู่ที่ว่าคอนเทนต์การตลาดคุณค่าทางสังคม ของผู้นำเสนอนั้นๆนะเพื่อนๆนะ ด้วยความเคารพนะครับเรียนให้ทราบแบบนี้เรามาดูองค์นี้ของพ่อใหญ่มหานะครับเรามาดูแบบใกล้ๆ ใกล้ๆนะครับ กล้องขยายกำลังสูงก็ไม่กำลังสูงเท่าไหร่แล้วครับก็แบบมาดูใกล้ๆกัน เรียกว่า คนที่ชอบนะครับ คนที่ชอบเนี่ยดูยังไงก็ชอบนะเพื่อนๆเพราะว่า พระแท้เนี่ย ท่านก็จะแท้ที่องค์พระนะ พระมหาย้ำอยู่เสมอนะไม่ได้แท้ว่า ใครเป็นคนถือนะเพื่อนๆเนี่ย ดูการแตกลายสังโรคก็จะแตกไม่ค่อยเป็นระเบียบหรอกครับ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาตินะ เพื่อนๆดูโคนเกตเขาเนี่ยครับอวบไหมครับ โคนเกตนี่อวบเหมือนกลวยขันหน้ากลวยขันหน้ากลวยขันแปดนี่เหมือนมากเลยนะ ปลายนี่แหลมนี่จดซุ้มระฆังนะอย่างองค์เนี้ยปลายแหลม ปลายแหลมจดซุ้มระฆังนะนี่เม็ดพระธาตุนะครับเห็นชัด รอยแตกรอยปริออกเนี่ยดูคราบน้ำว่าน คราบน้ำมันตังอิ่วเพื่อนๆนี่มั้ยครับ เราก็จะเห็น ซอกรักแร้ทางด้านนี้ท่านขึ้นไปสูงเลยนะครับ ขึ้นไปสูงสูงมากซอกรักแร้ด้านนี้นะครับ เหมือนปอปลานะครับ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยก นะครับ เม็ดเทา อยู่ในองค์พระนี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เม็ดดำ ดูรอยปิรอยแตกของท่านนะเพื่อนๆดูความงามนะครับ ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง มีรอยนอนด้นรอยปูไตชัดเจนนะ เราดูใกล้ๆกันนะเพื่อนๆดูคราบน้ำว่านเห็นไหมครับ คราบน้ำว่าน เนี่ยรอยนอนด้นนะเพื่อนๆเนี่ยลักษณะเป็นการลงรักน้ำเกี้ยงหรือรักดำติดไว้นะครับ ไม่ได้ทั่วองค์พระนะครับหลุดออกไปบ้างเล็กน้อย เหลือแต่ธรรมชาติ เหลือแต่ร่องรอยของความเป็นธรรมชาติในเม็ดแดงเห็นไหมเพื่อนๆเม็ดแดง นี่ก็เม็ดแดง ความฉ่ำ เพื่อนๆดูความฉ่ำของท่านนะครับเนี่ยเรียกว่าความฉ่ำนะครับ เรามาดูด้านหน้า เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ รอยปริรอยแตกของท่านนะครับเนี่ย เป็นสายเลยนะเพื่อนๆสังเกตดูตามร่องตามหลืบที่แตกเนี่ยโบราณท่านบอกจะมีคราบ น้ำมันตั้งอิ้วหรือคราบน้ำว่านนี่ซึมออกมานะเพื่อนๆเนี่ย นี่คือเม็ดพระธาตุเพื่อนๆดูร่องรอยไหมครับ ร่องรอยที่ท่านแตกออกเนี่ยเป็นสายเนี่ย จะเป็นลักษณะคราบน้ำว่านคราบน้ำมันตั้งอิ้วไหลตามร่องตามรอยเนี่ยเพื่อนๆซอกรักแร้เห็นไหมครับ เม็ดแดง นี่คือ เม็ดแดงนะครับ ความงามของท่านนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็ศึกษาตามนั้นนะเพื่อนๆมี FC ท่านหนึ่งนะครับ ท่านคงติดตามอยู่แหละครับ ท่านเข้ามาคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ พ่อมาต้องขอบคุณนะครับถือว่าคอมเมนต์อย่างนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์คนก็จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ เก๊เนี่ยเก๊ของใคร แท้แท้เนี่ยของใคร เพราะคนไม่เหมือนกัน เมื่อคนไม่เหมือนกันองค์ความรู้ก็ไม่เหมือนกันนะ เมื่อองค์ความรู้ไม่เหมือนกันนี้แน่นอนนะครับ การมองนี้แตกต่างแน่นอน นะครับด้วยความเคารพนะครับเราดูเนื้อหา ดูร่องรอย ดูสิครับเพื่อนๆดูรอยปริรอยแตก งดงามนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยลักษณะการปริออกการแตกออกของร่องเนี่ยน้ำมันตั้งเอวนี่ซึมออกมาเป็นร่องเลยนะ เข้ามาปิดตรงหลืบ ตรงซ่อง ตรงร่องรอยนะเหมือน สายลาวาเลยนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย งดงาม เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ